In a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so.
ฮอยู่โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่channel Blue Fire Gamer นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ในซีรีส์ Let'sPlay Survival Season สอง นะครับ ก็วันนี้ผมกะจะมาทำฟาร์มกระบองเพชรหรือว่าฟาร์มแคคตัสนั่นเองนะครับ นะ แต่ตอนนี้ก็มืดแล้วนอนแป๊บนะครับ โอ้ยสุดยอดมากครับ สอบเมื่อวานนะครับ กลับบ้านมานี่ผมนอนเลยนะฮะ โอ้โห ปวดหัวเลยนะครับ แล้วจริงกะจะไปหาซื้อหูฟังใหม่ด้วยนะ หูฟังลืมหยิบของ เอ้ย เดี๋ยวไปเอาของเก็บก่อนนะ กะจะไปแบบ ไม่ใช่หรอก เออ หูฟังผมมันพังนะครับ คือหูฟังครอบหัวนะฮะ คือมันพัง ผมก็เลยกะจะไปหาซื้อหูฟังใหม่นะครับ คราวนี้ผมกะจะซื้อหูฟังบลูทูธนะครับ เป็นหูฟังที่เชื่อมต่อกับบลูทูธอะนะ แบบเป็นรุ่นเลยว่าที่มันสัญลักษณ์ตัว B นะครับ ที่เป็นหูฟังหูฟังครอบนะ ที่มันเป็นตัว B อ่ะ สัญลักษณ์นะฮะ ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะ แต่ว่าราคาก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะ ผมลองไปดูในเน็ตดูนะ ผมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ ก็จะซื้ออยู่นะ ก็คือแบบ <laughs> ติดเลยเต็มที่แล้ว คือแบบผมจะไปซื้อ พอผมคิดแล้วว่าผมจะไปซื้ออะไรนะ แม่งต้องไม่มีนะ ตอนนั้นผมไปซื้อหูฟังครับ ผมอยากได้รุ่นนี้มากเลยนะครับ แต่ว่าพอไปซื้อปุ๊บ เอิมน้องครับ รุ่นนี้มันหมดนะครับ มันมีแต่รุ่นเก่าเอาเปล่า โอ้โหครับ สุดยอดมากครับ ตบมือแป๊บครับ ผมนี่ซึ้งเลยนะครับ กูจะเอารุ่นนี้แม่งดันรุ่นนั้นไม่มีแต่มีรุ่นเก่า โอ้สุดยอด ยอดมาก ยอดแย่นะครับ ก็นะครับ วันเอ่อหูฟังที่ผมอยากได้ไม่รู้ว่ามันจะมีขายหรือเปล่านะ เป็นบีเนาะ แถมไอ้นี่นะ เพราะว่าผมกะจะไปวันเสาร์นะ แต่ว่าพ่อกับแม่นะครับ ติดธุระนะครับ คือผมจะไปกับพ่อกับแม่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วผมกะจะไปกับพ่อกับแม่นะ คือพอแม่บอกว่า เออแม่ฮะวันเสาร์ว่างเปล่า อ๋อแม่เขาแม่มีธุระที่โรงเรียน คือแม่ผมเรียนกศนครับ เรียนเพิ่มนะฮะ อ่ะ ผมก็เลย อืมอืมครับ เรียนกศนกับ ไม่ใช่หรอก มันเป็นกิจกรรมของ ไม่ มันเป็นกิจกรรมของกศนเขานะครับ ก็ ผมก็เลยถามแม่ครับ กลับกี่โมงนะครับ ผมถามไปอย่างนี้นะ แม่เขาก็บอกว่า อืม กลับประมาณดึกๆอ่ะ โอ้โหครับ อืม พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเลยครับ ทอดได้ ทอดหน่อยนะ เออโหสุดยอดครับ กลับตอนไหนครับ กลับดึกๆครับ อือหือ ผมนี่รักเลยนะ ส่วนพ่อนี่ผมไม่กล้าบอกอยู่แล้ว คือพ่อเขาไม่ค่อยชอบพาผมไปไหนหรือเปล่า คือพ่อเขายุ่งนะครับ เออ ไม่ค่อยชอบพาไปไหนนะครับ ก็อาจจะยุ่งอะไรประมาณของเขานะครับ ก็ นะนะผมนี่แบบ สุดยอดมากนะก็คือว่าผมก็เลยคุยกับเพื่อนนะเอ้ย เนี่ยพอเราสอบเสร็จแล้วเราเลิกครึ่งวันอ่ะไปเที่ยวแฟชั่นกับเราเปล่านะแฟชั่นก็คงจะรู้จักกันนะครับ เพื่อนบางคนเฮ้ยไม่ไปอ่ะมันแบบมันไกลไปบ้านปู่เปล่า เฮ้ยไปแถวๆบ้านปู่เปล่าเอ้ยปู่มันตายดีกว่าไม่ใช่ไปบ้านตาตาตายหรือปู่ตายวะ เฮ้ยปู่มันตายเออใช่งั้นก็น่าจะเป็นตามันนะครับอืมก็อะไรวะไปบ้านตานะครับอืมแถวๆมันอยู่ใกล้ๆบ้านตาที่ไหนเดอะมอลล์ครับอือหือผมนี่แบบ แป๊บนึงนะแฟชั่นมันใกล้กว่าเดอะมอลล์ไม่ใช่เหรอวะ <laughs> คือเดอะมอลล์นี่มันอยู่ใกล้ใกล้บ้านของพี่ผมนะครับอืมผมนี่แบบ เออผมก็เออเออไปเดอะมอลล์ก็ได้ไปเปล่าก็คือเกิดไปกันแค่สองคนมันแบบ มันแบบแปลกๆนะผมก็เลย ชวนอีกคนหนึ่งไปเฮ้ยไปเปล่าบอกว่าไม่ไปไม่ได้ว่ะกูแบบจะไปเที่ยวน้ำตกโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าพระเจ้าน้ำตกน้ำตกจ๋า โอ้ทำร้ายจิตใจกูมากโอ้ย แบบว่า ผมนี่แค่แทบร้องอ่ะคิดในใจ นะครับคือ วันศุกร์นะคือวันศุกร์นี่ผมพอคือวันนี้ผมถ่ายวันวันพุธนะครับวันพฤหัสผมก็ไปสอบอีกวันเลิกครึ่งวันนะครับแล้วก็กลับบ้านประมาณนี้ถ้าเกิดไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะ แล้ววันศุกร์นี่คือผมหยุดนะครับแล้วพ่อแม่ไม่อยู่นะครับแล้ว พ่อไอ้แม่ผมก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้หลานจะมาหานะเออหือ คูณสิบเลยครับ ความซวยมาเยือนแล้ว นะครับความซวยมาเยือนแล้วคือถ้าเกิดหลานผมมาบ้านเมื่อไหร่นะบอกตรง ห้องผมนะครับจากสะอาดสะอ้านนะจะกลายเป็นถังขยะแถวหน้าบ้านนะครับ โอ้ย ลัคกี้มากความซวยมาเยือนแล้ว โอ้ยหูฟังผมจะได้ซื้อไหมเนี่ยนะครับหูฟังที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่ๆสดๆก็เดี้ยงไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าหูฟังมัน คือไอ้ที่ผมคิดว่าทำไมผมอยากจะได้หูฟังที่มันไม่มีสายนะครับหนึ่งคือหูฟังที่ผมพังทุกอันนะส่วนมากสายมันจะขาดนะครับคือสายไฟมันจะขาดนะผมก็เลยคิดเลยว่าผมจะเอาหูฟังที่มันไม่มีสายนะครับนะ เนี่ยสิ่งที่ผมคิดก็เลยจะเอาหูฟังบลูทูธไปเลยนะครับเนื่องจากว่า แม่งนะครับพอเวลาผมนั่งแล้วผมแบบเวลาผมยืนอะไรประมาณเนี้ยมันกระตุกไงเออพอมันกระตุกปุ๊บสายไฟ สายสายมันดึงแบบปึ๊บจบเลยครับ คือมันแค่ครั้งเดียวมันคงไม่เป็นไรหรอกเนาะใช่ไหมฮะแต่ว่า อันนี้มันโดนประมาณสิบสิบครั้งนะครับไม่ขาดก็ เทพแล้วอ่ะอืมไม่ขาดมันก็เทพแล้วอ่ะ เออนะครับเดี๋ยวเราเตรียมหินไปก่อนแล้วกันนะครับนี่หินใช่ไหมเออ เออผมลืมปั๊ม cobblestone เลยนี่หว่านะครับอืมใช่ใช่เพราะว่าหินในกล่องนี้มันใกล้จะหมดแล้วเออชั้นสองมีอยู่นะครับเออบ้านชั้นสองเรายังมีอยู่นะครับหิน เออเดี๋ยวครับเฟนนเออไปหน่อยหนึ่งโอ้อันหนึ่งอันพอ เอ๊ะทำไมกูไม่ใช้ในบ้านวะ โอ้โหพระเจ้า โอ้พระเจ้าช่วย เอ่อเอ่อ นะครับแป๊บนึง เออเดี๋ยวผมขอหานี่ก่อนอะไรว่าขวานเออขวานผมขอไปตัดไม้ได้หกสิบสี่อันก่อนนะผมจะมาเผา เออขวาน efficiency นะผม enchant ไว้เผื่อไว้เรียบร้อย นะครับก็จะเอามาเผาเป็นให้เป็น stone brick นะครับ มันจะได้อ่ามาตกแต่งฟาร์มของผมนะครับฟาร์มแคคตัสผมชึบ ชึบ ฟัดโดด้าโอเค อีกตัวหนึ่งขอเล็กน้อยพี่ ชึบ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  ชึบชึบปึ๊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 บโอ้โหปิวเลยโอ้โหสามหลอด พี่แกครับเล่นแรงกับตูมาก โอ้สุดยอดไก่ก็ใกล้จะหมดตัวแล้ว ชึบประตูมีให้ดีไม่เข้านะครับป้าป้าก็ efficiency ผมว่าขุดเร็วไหม efficiency สองใช่นะผมก็ว่าน่าจะเร็วนะเออน่าจะเร็วนะ น่าจะเร็วนะ เออ นะครับก็เรื่องหูฟังนะบอกตรง เดี๋ยวผมจะไปคุยกับเพื่อนวันพฤหัสนะว่าจะลองไปคุยกับเพื่อนดูว่าวันศุกร์ไปกันเปล่านะครับคือไม่ใช่หรอกคือไอ้ที่ผมพูดกับมันคือผมพูดก่อนผมพูดไปสอบตอนสอบวันแรกนะคือไปเปล่าแฟชั่นอะนะครับเพื่อนคุณบอกว่าเออไปเดอะมอลล์ดีบ้านกูอยู่ใกล้นะคือแล้วทำไมผมวันพฤหัสผมถึงแบบไม่รอแล้วถามอีกรอบหนึ่งก็คือว่าวันศุกร์นะครับมันจะไปบ้านตานะครับ เนาะ มันจะไปบ้านตานะครับ แถมเออใช่เกิดมันไปบ้านตาผมลองขอเพื่อนอีกเพราะว่าเพื่อนมันไปน้ำตกแล้วไงวันนี้นะครับคือมันเฟซมาหาพวกผมแล้วว่ากูถึงน้ำตกแล้วเว้ยนะครับก็นะ เออน่าจะบอกให้มันถ่ายรูปมาด้วยนะครับเออนะ มันไปเที่ยวน้ำตกนะครับวันนี้งั้นแปลว่าวันศุกร์อาจจะไปได้นะครับก็เดี๋ยวนัดกันอีกทีนะแล้วก็ไปหาซื้อหูฟังใหม่กันไปเลยนะครับ แหลมแหลมแหลมนะครับไม่รู้ได้ปะนะขอไปลองถามมาดูก่อนนะครับในเฟซไม่ได้เฟซหรอกไปถามแม่งอันนู้นไปเลยก็เดี๋ยวแม่งแบบเรื่องมากนะพวกนี้แม่งเรื่องมากกันนะครับ ห้าสิบแล้วใกล้ละ ไอ้พวกป้านี้แม่งเรื่องมากกัน นะ เรื่องมากอ่ะไอ้พวกเนี้ยเรื่องมากมากอ่ะโอ้สุดยอดสลัดด่าแม่งได้เลยนะครับ อันนี้ผมเคยถ่าย Hunger Game ไม่ได้ถ่ายที่เคยเล่นแมปไอ้ Hunger Game กับมันน่ะนะครับไอ้คนนั้นน่ะถ้าเกิดคุณเคยดูคลิปเก่าๆอะนะ ถ้าแบบ อืมคลิปเก่าๆอะนะจะผมก็เคย cast กับมันอยู่นะคือไป cast ในโรงเรียนเลยนะครับไม่ไม่ไม่องไม่อายใครแล้วครับ นั่นแหละครับเอ่อโรงอาหารนะคนแม่งโคตรเยอะเลยคนข้างโต๊ะสงสัยมันคิดว่ามันทำอะไรกันวะนะครับ ก็ไม่กลัว <laughs> เนื้อพวกกูหน้าด้านพอนะอืมถุยไม่ใช่ หน้าด้านพอนะก็มันจะแตกต่างเอ่อแตกต่างกับคนที่มัน cast ในคอมนะคือ cast ในคอมนี่อย่า cast ในบ้านอย่างเดียวนะครับคือต้องเสียบปลั๊กคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าคนที่ cast ในโทรศัพท์นะครับ กลางแจ้งนะครับโอ้โหแจ้งสุดๆนะครับโอ้โหโรงอาหารนะครับอย่าคิดว่าคนมีกันสองสามคนนะครับเป็นร้อย โรงเรียนผมมีประมาณ เท่าไหร่วะ ประมาณ พันขึ้นหรือไม่ก็หมื่นขึ้นป่ะ น่าจะหมื่นกว่าคนนะครับ มีมหนึ่งมสองมสามถึงมหกอะ แล้วแต่ละห้องก็มีสามสิบกว่าคนนะครับก็ไม่รู้พันขึ้นหรือหมื่นขึ้นนะครับช่างหัวมันผมจำไม่ได้นะครับ พอเกิดผมจำได้นี่แบบสมองกูดีมากนะครับกูไปจำเรื่องเรียนดีกว่าจำคนอีกนะนะ โอ้ แป๊บแป๊บแป๊บ sapling sapling ตกลงกูจะได้ทำไหมเนี่ยฟาร์มกระบองเพชร เอออย่า ทำแน่ทำแน่แป๊บนึงนะครับแต่ก่อนอื่นขอ ทำอุปกรณ์อะไรแป๊บนะครับ ตกมาสิเฟ่ ไม่ตกเว้ย อ๋อรู้งี้น่าจะเอาเซฟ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 ห้อง รองเท้าเดฟเดฟสไปเดอร์ เกือบจะลาจากผมไปแล้วจริงๆมีเดฟสไปเดอร์ดีๆกว่านี้อีกนะนี่อ่ะ จะ เออแล้วทำไมเมื่อกี้ผมตกไปไม่ไปเอา ไม่ไปเอา sapling ในกล่องวะจะได้เร็วๆรู้ไหมว่ามันเปลืองเวลาถ่ายผมมาฮะ โอ้ย อืม sapling ตรงนี้มีอยู่หนึ่งอันวางแปะตรงนี้นะครับ เอ้ยจะลงมาดีๆเลยจะให้กูหัวลงมานะครับ อ่า drop ซะ drop นั่นแหละดีมากไอ้หนู จะ drop ไหมไม่ drop เดี๋ยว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 ลบ map ทิ้งเลยล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นนะอย่านะอย่า เอ้ย drop มาสักอันสิเฟย ไม่ drop เว้ย เป็นไรของมันแวะ น่ะตอนนั้น drop เยอะเลย เยอะตรงไหนอะหนึ่งอันนะครับ หนึ่งอันเออสองอันสองอันโอเคพอดีละปาบ ปาบโอเคปาบเฮ้ย โอ้โหเผลอแป๊บเดียวจะมืดอีกแล้วอะไรของมึงแอปเปิลโอเคขอบใจมาก เผลอแป๊บเดียวจะมืดอีกแล้วนะครับสุดยอดมากนะฮะ บอกตรงไม่ไม่ได้ทงไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับแม่งจะมืดตลอดเลย ตรงนี้มันเป็นฟาร์มวัวฟาร์มแกะด้วยใช่ปะ อืม อืมถ้าเกิดตัวนี้เป็นฟาร์มแล้วหาเมื่อเกิดไม่รู้นะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะขยายที่ได้หรือเปล่า อืมโอ้โหที่ข้างล่างนี่ตกเบลบานเบิดเลยนะ โอเค เก็บใส่กล่องเลยครับ sapling ตอนนี้ก็ได้หกสิบสี่อันแล้วนะคือเอาไม้นี้กับไม้นี้มาทำเป็น charcoal นะเพื่อไม่ให้เปลืองทรัพยากรของธรรมชาติของผมเองนะฝนมันตกอีกแล้วเนาะเอ๊ะ แป๊ะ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 นี่ตอนนี้ก็มี stone brick นะครับ ไม่ใช่ stone brick stone ปกติเฮ้ยไม่ใช่ก็ stone cobblestone นะครับเดี๋ยวไปทำให้เป็น stone ปกติแล้วก็เอาไป craft ให้เป็นเอ่อ stone brick นะครับ stone brick ที่ลายสวยๆที่ผมเอาไว้ทำตรงนู้นอ่ะเออที่ผมไว้ปูพื้นฝั่งนู้นนะครับ โอเคเตาเผามา ไอ้ไม่ก่อนสิเฟย ไม้หกสิบสี่อันใช้โคกี่ก้อนวะ ใช้แปดก้อนใช่ป่ะโอ้พอดี พอดีว่าผมกำลังใช้หัวสมองอันล้ำเลิศของผมคิดอยู่เนี่ยถุยนะครับ อืมหกสิบสี่ก้อนโอ้หกสิบสี่เอาครับแบบแล้ว แล้วก็เอาไม้นี่เก็บแม่งอะ ไม่ต้องมันทงไม่ต้องใช้ ผมอยากจะรู้มันมีเอฟเฟกต์หรือเปล่าวะเพราะว่าตอนนั้นผมไปดูเหมือนว่ามันมันไม่ไอเตาเผามันไม่มีเอฟเฟกต์ไฟเลยนะครับ เนี่ยเห็นปะมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรออกมาเลยนะครับผมอ๋อเอฟเฟกต์มาแล้วอ๋อแปลว่าผมไม่ได้สังเกต เอ๊ะตอนนั้นผมก็สังเกตนะแต่ว่ามันไม่มีจริงๆนะครับ อืม อืมงงเลยกูนะครับไปไปก่อน นอนกันดีกว่า เราจะนอนก่อนนะฝนมันก็ตกเพิ่มความกระตุกเพิ่มนะแถมตรงนู้นฟาร์มวัวมันก็อัดกันเต็มที่นะ แม่งกระตุกตายหาแน่นอน นี่กี่นาทีแล้วนี่โอ้เพิ่มแป๊บเดียวสิบสองแล้วนะครับไปใช้เวลาโคตรดีมาก โอ้ยแหลมแหลมแหลม แล้วก็เราต้องการ ทรายเราอยู่ชั้นใต้ดินนี่หว่า ไปหาทรายกันเลยดีกว่านะครับ ทรายนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงไหนวะไม่ใช่ นี่ไง หกสิบสี่พอนะครับ ไป สำลักไม่ได้สำลักเขาเรียกว่าอะไรวะมันจะเลยนะพอดีว่า กินข้าวกับกินอะไรไปพร้อมกันนะท้องมันเลยไม่ค่อยย่อยตอนนี้อือหือ นี่กี่โมงแล้วครับนี่ประมาณ จะบ่ายสามโมงแล้วนะครับอืมตอนนี้ผมถ่ายตอนนี้อย่าตีผมแซ่โอ้จะตายแล้วอย่านะอย่านะเราไม่เล่นนะนะอย่าสิอย่าก็อย่าไง เออนี่ ยิ่งมีธุระอยู่นี่เออแล้วทำไมต้องทำให้ของในตัวแม่งเต็มเร็วๆจังวะ ต้องไก่ตอนไหนวะเนี่ย เออมาทำกันเลยดีกว่า ยำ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 คุกกี้แม่งก็ลดโคตรเร็วเลยเหรอเอาอาหารเนี่ย โอ้พระเจ้าช่วยไม่ช่วยมึงแล้วนะครับ คุณดูนะตอนนี้ฟาร์มวัวเนี่ยครับฟาร์มแกะผมจะสร้างแถวๆนี้แล้วก็เออคุณดูบริเวณนี้เนี่ยไม่มีหลุมพรางโคตรเยอะเลยครับมึงไว้ดักตัวเหี้ยอะไรครับโทษโทษโทษคำหยาบนะครับขอโทษโทษโทษ โทษจริงๆนะไม่ได้ตั้งใจนะโอ้ อืมงั้นฟาร์มผมทำตรงไหนดีวะเนี่ย ตอนแรกผมก็นึกว่าแถวนี้เป็นพื้นที่แบบเรียบๆนะแต่ว่าพอมาดูแล้ว เรียบตรงไหน อืมงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับมา เอ้ยเรามีเหล็กพอดีรีหว่ามางั้นก็ทำ shovel เหล็กแม่งเลยนะเพราะว่ามันจะได้ขุดเร็วหน่อย อ่า shovel เราไม่ต้องกลัวว่าเหล็กจะหมดนะครับเพราะว่าเหล็กแม่งเนี่ยเอ็มซีก็เอากันทุกปีนะครับแม่งทั้งคืนเลยนะครับแม่งไม่หยุดเอากันสักที โอเคเรามาขุดดินก่อนละกันนะครับขุดดินนะขุดดินขุดดินขุดดินถ้าเกิด part นี้จบไปก่อนนะครับงั้นก็มาเจอกัน part หน้าในการ เริ่มวางบล็อกกันเลยกันเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เคลียร์ที่ก่อนนะเพราะว่าถ้าจบคลิปนี้แล้วเคลียร์ที่ไม่เสร็จผมก็จะทำหลังคลิปนะครับนอกจากว่าผมจะมีเวลาว่างนะเพราะว่าต้องไปอ่านหนังสือนะครับหรือว่าไม่ก็ไปหานั่งเล่นเกมตอนคืนนะครับเออเออใช่วันนี้มีน้องนัก น้องนักน้องน้องนะถุยมันมีน้องคนหนึ่งนะครับมันมันเรียกมันเลยเหรอครับพี่เรียกน้องนี่ดีเลยตัวหนึ่งอ๋อมีน้องตัวหนึ่งไม่ใช่นะครับมีน้องคนคนหนึ่งนะครับนะเป็นนุชนาเลยอ่ะน้องคนคนหนึ่งนะมานัดผมนะพี่ครับขอร้องเถอะครับตอบผมหน่อยอือหือมึงว่าผมไม่เคยตอบเขาแล้วแหละว่ากูไม่เคยตอบเขาวะ ไม่รู้นะเพราะว่านั้นเขาตอบในเพจผมนะครับในเพจนะฮะคือใน เพจนี้ไม่ได้ไปดูนะครับส่วนมาก ไอคนที่ผมชอบเล่นไอที่ผมคือใครใครขอใครขอผมเล่นผมไปเล่นหมดทุกคนเลยนะครับแต่ว่า ไอคนที่มาขอผมเล่นด้วยนะครับคือจะต้องมาขอในเฟซคือพิมพ์มาในเฟซผมเลยนะว่าพี่ครับ ขอเล่นกับพี่หน่อยได้ไหมครับพิมพ์มาเลยนะครับไม่ใช่ว่าไปพิมพ์ในเพจนี้ผมบางทีผมไม่เห็นไงนะฮะ ไอแบบนั้นมันจะมันจะหายากกว่านะครับ ก็มีคนชวนผมเล่นแหละนะครับก็ มีคนชวนผมเล่นอยู่ผมก็เล่นประจำแหละครับ นะ ไม่เชื่อไปถามได้เลยนะครับไอคนที่มันเป็น channel มันเป็นซอสอาร์ตนะคนนั้นแหละนะครับชื่ออะไรวะ ลืมชื่อ ลืมชื่อเขาเนี่ยชื่ออะไรวะ เออผมจำชื่อเขาไม่ได้ว่ะ ลืมครับลืมโทษโทษนะครับ ผมลืมไปแล้วนะครับ ลืมไปเลยนะครับ ชิบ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  ยังไม่หมดอีก ตรงนี้ผมจะทำเป็นเอ่อ ช่องว่างสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็จะเริ่มวางกระบองเพชรขึ้นไปข้างบนสูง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 นะครับใช้ทรายหกสิบสี่งั้นแปลว่าต้องใช้แคคตัสสี่หกสิบสี่ดิ ฟากแล้วไงครับแคคตัสผมต้องไม่พอกับหกสิบสี่นี่หว่า เอาไงดีวะงั้นแปลว่าผมต้องไปปลูกก่อนนะฮะแล้วก็ตอนเรียนผมก็คงจะต้องตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆแล้วก็ เริ่มมาทำสินะโอ้ยกี่ทีนะได้อยู่ไม่เป็นไรครับยี่สิบแล้วค่อยเลิกถ่าย ชิบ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  อือฮึ ตัวนี้ผมจะทำเป็นเอ่อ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  เดี๋ยวตรงนี้ต้องหาดินมาวางซะแล้วสิเนาะ ชึบชึบ ตรงนี้ต้องทำเป็นคล้ายๆเป็นทางเดินหน่อยนะเพื่อให้เดินมาหา เก็บเอื้อเก็บเอื้อไม่ใช่นะมาหาเก็บไอ้แคคตัสนะครับ ชึบชึบต้นแบบที่ผมจะทำนี้เป็นของเอ่อเต้นะครับพี่เต้เขานะครับ เอ่อเต้เอ็กซ์เอ็นไฟเออร์นะครับเป็น ผมก็ดูเขาอยู่นะครับก็เขาชอบทำฟาร์มแบบนี้นะครับเห็นผมผมไปดูเขานะครับแล้วเห็นเขาทำฟาร์มอย่างนี้ ตลอดเลยครับ ซีรีส์ไหนซีรีส์ไหนเขาก็ทำแต่ เขาก็ทำแบบฟาร์มแบบนี้ตลอดเลยผมก็เลยเออฟาร์มแบบนี้ก็ถือว่าดีนะที่ผมเห็นเขาคุณภาพดีเฮี้ยดีเยี่ยมครับไม่ใช่ดีเฮี้ยนะฮะโทษโทษโทษคำคำหยาบเลยครับ มันติดปากนะผมขอโทษด้วยนะครับ มันแบบมันติดปากไปแล้ว มันก็เลยจะแก้ยากๆหน่อยนะครับเพื่อคนไหนแก้ได้แล้วก็พยายามพูดดีๆต่อไปนะครับ เพราะว่า มันติดมันติดใช้คำหยาบไปแล้ว มันก็จะแบบติดไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนผมนี่แหละพยายามพยายามเลิกเลิกคำหยาบอยู่ครับ คือ กลับมาจากโรงเรียนเนี่ย พูดพูดกับเพื่อนนะภาษาภาษาสัตว์นะครับ นะใช้ภาษาสัตว์คุยกับเพื่อนนะครับ ไม่ใช่ภาษามงภาษาแม่นะภาษาอาเฮียนะครับคุยกับเพื่อนนะเดินผ่านหน้า เดินผ่านหน้าอาจารย์อาจารย์ได้ยินครับ อาจารย์เรียกชื่อผมเลยครับ นี่พูดดีๆหน่อยสิโอ้โหสุดยอดครับ ผมก็พูดดีๆนะอาจารย์แค่ภาษา มันไม่ใช่ภาษามนุษย์แค่นั้นแหละอาจารย์เป็นภาษาอาเฮียนะครับอาเฮียสอนผมนะโอ้ยไม่ใช่พูดไม่ได้พูดกับอาจารย์นะครับพูดกับอาจารย์ผมก็โดนเนี่ย โดนอาจารย์ตบผมก็กลับมาทีกัน โอ้ย โอเคงั้นตรงนี้เนี่ยแหละครับ ที่เราจะทำ ขุดตรงนี้ก่อนโอเค แล้วเดี๋ยวเราจะกะนะว่าจะวางทรายยังไงได้หกสิบสี่คือแถวแถวแถวเท่าไหร่วะ หกสิบสี่คือเลขคู่ใช่ป่ะอืมเดี๋ยวผมขอไปเก็บดินก่อนแล้วกันนะเก็บหินเดี๋ยวเออเลยขอเก็บหินก่อนหินแม่งเต็มตัว อืมดินคือหกสิบสี่ใช่ป่ะ งั้นทำจัดเรียงไงดีให้มันแบบ ให้มันแบบพอดีนะเดี๋ยวผมจะคิดอีกทีตอนทำหลังคลิปนะครับ คือไม่ได้ทำหลังคลิปคือ หลังคลิปนี้ผมจะลองไปเอ่อทำในแลบดูนะครับคือผมสร้างห้องที่เป็นแลบอยู่นะครับถึงจะเขียนภาษาอังกฤษผิดไปสองสามตัวก็ตามทีเถอะ นะ อืมยำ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  อร่อยเหลือเกินนะครับ อืมฮึ เท่าไหร่วะหกสิบสี่แถวเท่าไหร่ดีว่าแถวละห้านี้ปะ หรือแถวละ แถวละห้าเนาะห้าคูณห้าแล้วกันนะครับอาจจะได้นะครับ ห้าคูณห้างั้นก็ได้หกสิบสี่ งั้นแปลว่าเราต้องทำเลขคู่ไปเลยดิ จากหกสิบสี่ก็อ๋องั้นก็เอาไปแค่หกสิบก็พอนะครับทรายใช้ทรายแค่หกสิบมันก็ได้จะพอดีละแถวละ ห้าคูณห้า ก็ห้าคูณห้าก็หนึ่งสองสามสี่แบบแบบแบบอาจจะได้สิบนะมั้งเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีก็แล้วกันนะครับ เออ โอเคได้ถึงเวลานะครับก็เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมจะลองมาคิดดูนะว่า เท่าไหร่ดีนะห้าคูณห้าหรือ สิบคูณสิบนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นรู้และกด sub ผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ see you again goodbye เอาดินเก็บใส่กล่องแป๊บ ดินแม่งเยอะสัตว์นะโทษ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 ยังอยู่สาคำหยาบในวาระสุดท้ายนะ โอเคบ๊ายบาย